เสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง
ครับกราบสวัสดีนะครับมื้อนี้ผมก็มาบุก ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ เป็นร้าน ขายเครื่องเสียงมือสองหรือรับซื้อเครื่องเสียงมือสองนะครับกลับมาเบิ่งว่ามีหยังแหน่เดี๋ยวผมพาเขาไปชม ครับสำหรับตู้ก็สิมีเปิดท้ายมาเป็นตู้นิยมก็สิเป็น Vertex นะครับเทอร์โบ Vertex ก็เข้าไปเบิ่งในร้านว่ามีหยังแหน่นะครับ ก็มีหลายอันหลายแนวมื้อนี้ก็บอกก็คือสิบ่เบิดดอกนะครับ เข้ามา ของมือสองหลายครับ ของคุณภาพในร้านนี้ เข้ามาเบิ่งตัวแรกก็สิเป็น mix อนาล็อกครับผม mix Yamaha Soundcraft หลายครับผมอยู่นี่ เข้ามาเบิ่งเลือกชมได้เลย ผมก็บอกบ่เบิดดอก แต่ผู้ใดสนใจผมก็สิถิ่มเบอร์ไว้ให้กับถิ่ม ลิงก์ช่องเพิ่นไว้ให้เด้อครับก็ติดต่อเพิ่นไปเลย เพราะว่าผมก็ มาเบิ่งซื่อๆมื้อนี้ก็พามาเบิ่งซื่อๆว่าอัปเดตว่าในร้านเพิ่นมีหยังแหน่ ตู้งามๆเลยครับนี่ ตู้ PS ของ N Audio นะครับ งาม สีเนียบๆเลยตะแกรงปั๊ม นี่แหละครับ เข้ามาก็สิเป็นตู้เฮียส่งนะครับ ตู้เมเจอร์ตู้ แท้เลยครับผมตัวนี้ ตู้เมเจอร์แท้ๆเลย เบิ่งโลโก้ข้างหลังครับ ตู้เฮียส่งครับ อเมเจอร์ ตู้แขวนก็มีครับ มีหลายอันครับ ตู้มักแขวนแบบใด มีฮอดเครื่องปั่นไฟครับผม ก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในร้านนะครับ เบิ่งในร้าน ดอกลำโพงก็เต็มเลยครับผม ราคาก็ถูก ก็สินี่ครับ ยอดนิยม มีแต่ของแบรนด์ครับ นี่ก็สิเป็นทาบครับผม ทาบ i 6000ทาบ i 5000ทาบอะตอมมีPower Vertex Cyber 14D 9D มีเบิดครับอันนี้ของแบรนด์ หลายครับ ขยายในตำนานซิงกิวาครับ Vertex Botech มีเบิดครับ อันนี้ตระกูล VZ ครับผม 3600 VZ ก็สิมี Botech 2004 VZ นี่ครับตระกูล VZ ก็สิมีขยาย CHM ก็เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่งครับ หลายครับ บ่มื้อนี้เว้าจั่งใดก็บ่เบิดดอก ต้องเข้ามาเบิ่งเอง มีฮอด DI Box ครับนี่ ทับ D-Tech 8000i ตัวแรงเลยครับตัวนี้ DI Box มีขยายเยอะแยะครับผม ตั้งแต่เล่นในท้องตลาดยอดฮิต NPE ก็มีเบิดครับ เข้าไปเบิ่งในร้านครับ ตู้ลำโพงดอกลำโพง BM หรืออยากได้ดอก Neo บ่12ก็มี ยูนิตครับยูนิต คอม75คอม50ตู้ลำโพงแบรนด์ดังๆหลายละหลายแบรนด์เลยครับอยู่นี่มาอยู่นี่ ตู้ นี่ครับ PN Audio ตู้สั่งน็อตครับผมตู้อาจารย์น็อต เทอร์โบตู้ N Audio ครับมีเบิดเลย มักแบบใดสูตรใด ไฟก็มีครับ ไฟบีมไฟผ้า มีเบิดครับ หลายครับของอยู่ร้าน ต้องเข้ามาเบิ่งเองมาชมเอง เพราะว่ามักอันใดเบิ่งอันใดคือมื้อนี้ผมมาผมก็มาเบิ่งหลายอันอยู่ก็มาเบิ่งแหละครับ มาเบิ่งมาแลกเปลี่ยนอันนี้ตู้ AJ ครับผม ตู้ ECO มักแบบใดก็เข้ามาเลือกเลยครับผม ราคาตามเกรด ตู้ซังอีทครับตัวนี้ หลายครับผม อธิบายให้ฟังมื้อนี้ก็คือสิบ่เบิดดอก แต่สำหรับคนใดอยากได้อยากเข้ามาเบิ่งเดี๋ยวผมจะถิ้มเบอร์ไว้ให้เด้อครับก็โทรติดต่อได้เลย เข้ามาเบิ่งเลยครับ ดอก18มีครับมีหลายปาก มาเลือกชมได้เลยนะครับ มักแบบใดอยากได้แบบใดก็เข้ามาเลยครับ ร้านพิเนตรออดิโอ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมใครอยากได้จั่งใดก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับ เดี๋ยวผมถิ้มเบอร์ไว้ให้